สวัสดีค่ะพี่น้อง โตเกียวมิวสิคไปเยือนเกาะสมุย ติดตามมาตั้งแต่ขึ้นรถจนมาถึงเกาะสมุย วันนี้มีอย่างที่ให้ท่านผู้ชมต้องตื่นเต้นใน EP 21 อย่าลืมจิ้มลิงก์เข้าไปซื้อตั๋ว 129 บาทในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเด้อ บอสบิ๊กพาทีมงานมาวันนี้มีทั้งทีมนักแสดงเบื้องหลัง และก็ทีมทนาย ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมค่ำคืนนี้ เห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจว่าได้บอสดี งาน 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 เที่ยวงานเที่ยวได้ two in one อีหลีอีหลอกระดอกระเดียมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
ตอนนี้ทีมงานนะคะ standby ที่หน้าหาดเพื่อที่จะถ่าย teaser นะคะ วันนี้นะคะ น้อง ยูริคุณชินจังน้องสแตมค่ะมาค่ะ นะคะ วันนี้ก็มาถ่ายทำแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศการถ่ายเบื้องหลังการถ่าย teaser นะคะ
เรียง20คนเลย
กระโปรงแม่จะต้องอยู่ เหนือน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าโดนน้ำแล้วมันจะไม่พลิ้ว
เรียงนี้เลยนะ
มากล้องเข้าทีมที่หา โอเคอันนี้กล้อง เป็นการทำกิจกรรมนะคะที่ เกาะสมุยนะคะ ทะเลเดือดนะคะ ทุกคนค่ะ กล้องวายู นะคะ น้องลีโอ น้องซีแกรม นะคะ น้องน้ำ น้องอาร์ม นะคะ กล้องถ่ายแม่ค่ะกล้อง จับมาหาแม่เนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
เอา โอ้ย
มาถ่ายคลิปนะมาถ่ายคลิปอันนี้
เอาได้แล้วนี่แม่นี่
มา
เอา
มา
มาลูกมาเสร็จแล้วก็ได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ
โอ้ย บักม่วงเลย บักม่วง
แม่บ้านเรา
เออโอเคหนูซื้ออะไรนะคะ
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ ส้มตำไม่เอาเหรอลูก ส้มตำเลิศเลิศฮะ อะไรก่อน
เขาตำส่วนอะไรบ้าง ส่วน ค่ะส่วน60
ซื้อปิ้งไก่น้องหิวข้าว ใส่หมวกลูกเดี๋ยวไม่สบาย
ข้าวน้องได้หมดสอง
ปิ้งจับปิ้งไก่จ้า
ตอนนี้เที่ยงแล้ว
แล้วก็ทีมงานนะคะ อีกทีมหนึ่งก็ กำลังรอถ่าย teaser นะคะ ก็ทีมนี้ก็ น้องชอปเปอร์ น้องบอล น้องอาร์ตนะคะ โอ้ย แต่ว่าแซ่บสุดนะคะ มีแบบทะเลเดือดนะคะ น้องเจนนี่นะคะเลิศๆค่ะ
ไม่มีใครสู้แม่แล้วแหละตอนนี้
ของชอปเปอร์เป็นเดินของอาร์ตเป็นนั่ง ของ บอลเป็นยืนเฉยๆ
ได้เสร็จหรือยัง
ของพี่กีตาร์เป็นยืนเฉยๆ เจนนี่เป็นเดินเข้ากลุ่ม
ทนายเก่งนะคะ
พูดเสร็จคือเดินเข้ากลุ่มใช่ไหมจะมีแค่คนเดียวที่เดินแล้วก็จะเป็นนี่ซึ่งพี่จะใช้เป็นคนหนึ่งคืออยู่ตรงมุมตรงนั้น
โอเค น้องน้ำตาลลูก
มันยืนเลือกของ
เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วค่ะคนแรกเลย
เจนนี่จะยืนแบบ
โอเคบรรยากาศนะคะริมหาดนะคะถ่ายทำ teaser นะคะทุกคนคือแบบเลิศมากนะคะเลิศมากเลิศมาก อันนี้อยู่ที่หาดเฉวงนะคะเป็นหาดแบบสาธารณะนะคะทุกคน นะคะใครที่แบบอยากมาที่ หาดเฉวงก็เรียนเชิญเลยนะคะทุกคนเลิศสุดทะเลเดือดนะคะ
กังฟูหน้าก่อนแต่คนพูดกังฟูหน้าก่อน ก็อาจจะพูดมุมต้นไม้มุมนึงที่ไม่ใช่จะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โตเกียวมิวสิคนะคะ วันนี้แม่คิง standby อยู่ที่บริเวณหน้าหาดนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าหาดของโรงแรมระดับ 5 ดาวของเกาะสมุยนะคะวานาเบลนะคะ ก็วันนี้เราจะมาอัปเดตในเรื่องของสถานที่งานเย็นนะคะ วันนี้เราจะมีสุดพิเศษคือดินเนอร์สุดพิเศษจากทางโตเกียวมิวสิคนะคะ วันนี้แม่คิงได้รับหน้าที่ connection ในเรื่องของสถานที่นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของ location ในค่ำคืนนี้คือเราจะจัดสถานที่บริเวณหน้าริมชายหาด และก็จะมีการแบบมินิคอนเสิร์ตแล้วก็หลากหลายสไตล์เรื่องของ EP 21 นะคะ ตอนนี้กำลังจัดนะคะเซตในเรื่องของโต๊ะนะคะสำหรับการรับประทานอาหารค่ำคืนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะทานข้าวนะคะ ซึ่งตอนนี้ของเรานะคะก็จะอยู่ที่โต๊ะละประมาณ 20 ที่นั่งนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเมนูในส่วนของอาหารที่เป็นแบบ full set ของโรงแรมเลยก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจัดเซตในเรื่องของไฟ บนเวทีนะคะ ซึ่งแม่คิงก็จะเป็นคนแบบ connection กับ ทางทีมงานของโรงแรมวันนี้เจ้าหน้าที่คือเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูในส่วนของ จุดต่างๆนะครับ วันนี้เรามีเครื่องดื่มที่บริการให้กับ ลูกๆ FC ลูกของโตเกียวมิวสิคอันนี้จะเป็นเซตของเครื่องดื่มนะคะ อันนี้จะเป็นบาร์น้ำค่ะนะคะ ก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ของโรงแรมที่คอยบริการนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอาหารนะคะ วันนี้เป็นอาหาร full set ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะ ที่เป็นอาหารแบบทะเลแล้วก็หลากหลายอย่างนะคะ ซึ่งก็จะเอามาจัดเตรียมบริเวณนี้เลยนะคะ แล้วก็แต่ละจุดของอาหารเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าคอยให้บริการแล้วก็เติมอาหารตลอดนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะมารับอาหารที่นี่นะคะ ใครชอบอะไรก็เลือกได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีน้องๆคอยบริการนะคะ ก็จะมี หลากหลายที่เลยนะคะ อาจจะเป็นอาหารที่เป็นแบบอาหารแบบ ฝรั่งอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารแบบ ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีอยู่ตรงนี้เลยนะคะ full set ค่ะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนปิ้งย่างนะคะโซนปิ้งย่างมาทะเลทั้งทีต้องได้กินอาหารทะเลแบบปิ้งย่างนะคะก็จะอยู่โซนนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่แบบว่ามีอาหารทะเลสดๆวางไว้ตรงนี้นะคะ น้องๆอยากจะกินกุ้งอยากจะกินปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสั่งแล้วก็ปิ้งย่างได้เลยนะคะ มาฝั่งนี้ค่ะ ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ dessert นะคะ dessert ที่เป็นแบบอาหารและผลไม้ต่างๆ ที่จะวางไว้จุดนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าทุกคนก็จะได้อาหารเสร็จปุ๊บก็จะไปนั่งตามโต๊ะนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีการแสดงสุดพิเศษนะคะ ซึ่งจะรังสรรค์ในเรื่องของการแสดงโดยน้องแซมมี่น้องมะเดี่ยวนะคะน้องๆก็จะเดินแคทวอล์กนะคะ เดินบนเวทีและแน่นอน
มีพรมด้วย
มีพรมอันนี้คือไร้พรมนะคะบอสบอกไม่เอาพรมนะคะ
บ่เอาแล้ว
แล้วก็จะให้ทุกคนแบบขึ้นไปร้องเพลงด้วยขับกล่อมให้กับ FC ที่เข้ามาในกลุ่ม EP 21 นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มาอัปเดตในเรื่องของสถานที่นะคะ ว่าวันนี้สำหรับใครที่เข้าไปในกลุ่มแล้ว EP 21 นี้ที่เกาะสมุยนะคะ จะได้รับชมแน่นอนสำหรับโตเกียวมิวสิค special สุดพิเศษที่เกาะสมุยนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มทักมาที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ เดี๋ยวให้น้องเบนซ์ถ่ายนะคะบรรยากาศบนเวทีให้ชมค่ะ เดี๋ยวน้องมาเดี่ยวมาให้ดูว้าว เลิศปั๊บ
กำลังจะถ่ายรูปขอถ่ายรูปกันเลย
ใช่ไหมคะ โอเค น้องมาเดี่ยวฝากหน่อยค่ะสำหรับ
เราจะ
EP นี้ค่ะ
ก็ EP นี้เต็มที่มากเป็นชุดว่ายน้ำของหลาย
ค่ำคืน ใช่
ๆ คนด้วย จริง ๆ บางคนอาจจะกลัวโป๊หรือแฟนคลับอาจจะเป็นห่วงน้องๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอันนี้คืออยู่ริมทะเล
ทะเลใช่
นะคะ การใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยคือเหมาะสมแล้วแหละแต่ก็เป็นอีก อิริยาบถหนึ่งของน้องๆที่เราจะได้เห็นกัน
ใช่
คือเราไม่ได้ไปใส่ชุดว่ายน้ำแบบ ไปข้างนอกหรือไปอะไรที่มันไม่เหมาะสมเนาะก็
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนเปิดใจตรงนี้ก่อน เปิดใจในรอบชุดว่ายน้ำนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูด้วยความศิลปะ ดูด้วยความสนุกสนาน ดูด้วยความบันเทิงเด้อ นะคะ
โอเคค่ะไปเจอกันในกลุ่มปิดค่ำคืนนี้ค่ะโอเคค่ะ เลยเหรอ ไม่สวยแต่แซ่บอิงลี่ขี้ลิง
ยูริเพชรโพนทอง วิทยาจากขอนแก่นครับ ซัมจริงซิงซิงสิงคโปร์ ทนายเก่งทีมทนายเมียหลวงทุกคนครับ กล้องลูกสองเรือโนทาครับ
ซีเกมอนุวัฒน์สาวัตถี น้ำตาลอนงนาถบ้านดอนป่อง
นาตาเรียกิมาราตูติโฟบราซิล
อันโตเนียโมซิลเปอร์โตริโก
แมทแมทสุรันบ้านสมใจ
เวียงจันทร์วิชา เปียลโซฟรุตแบกฟิลิปปินส์
สุเรกาลีเวลาเม็กซิโก
อลิสปัส
ชานิตาสวนเสน่ห์ไทยแลนด์ ซาบินาพูสีเซาท์แอฟริกา Welcome to Thailand.
ชอปเปอร์มหาสารคาม
อาร์ตอุดรธานี
บอลขอนแก่น
กีตาร์โตเกียวมิวสิค
อุดรธานีเจนี่ซีโฟ
โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใสปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใสปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล